สวัสดีค่ะ สวัสดีมาแล้วค่ะ กับ topic จอดำฟินฟินระมุนต่อใจนะคะ วันนี้ไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะคุณผู้ฟัง วันนี้เปิดไพ่ยาว 4 ท่าน วันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีสายเปย์ offer ค่าขนมให้ช่อง YouTube นางฟ้า 777 777 บาทนะคะ ขอบคุณสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตนางฟ้าทุกๆวัน และหวังว่าคุณผู้ฟังทุกคนก็จะได้รับสิ่งเหล่านี้เช่นกันนะคะ วันนี้เรามาอ่านไพ่กันเบาๆ สบายๆ ท่ามกลางบรรยากาศ 20 องศา ไม่ใช่อากาศนอกบ้านนะคะ อากาศในห้องนี่แหละค่ะนะคะ หนาวแต่ว่าเป็นพลังงานความหนาวที่แบบว่า หนาวใจ หนาวจิตวิญญาณ หนาวความรู้สึกที่มันมีส่งถึงคุณได้หรือเปล่า พลังงาน topic วันนี้นะคะ ใครอยากติดต่อหาคุณมากแต่ไม่กล้า ตอนนี้นึกถึงคนที่เคยมีประเด็น คนที่เคยเป็นศัตรูคู่แค้นมิจฉาชีพ สแกมเมอร์ อุ้ย ไม่ใช่ <laughs> คนที่เคยแบบว่าพิศวาสฆาตกรรมอำพรางคุณในอดีตหรือเปล่า ใครกันนะใครกันอยากติดต่อหาคุณมากแต่ไม่กล้านะคะ Six of Swords Six of Cups Six of Pentacles มองจากดาวอังคารยังรู้ไพ่3ใบนี้ คนเก่าแฟนเก่า คนที่เคยแบบว่าทำร้ายจิตใจคุณ คนที่คุณ move on ไปแล้ว คนที่คุณอาจจะแบบลืมเขาไปแล้วก็เป็นไปได้ เลข 6 มา 3 6 18 หมายเลข 18 หมายเลข 6 นะคะ มิถุนายน มกราคม สิงหาคมนะคะ พลังงานของคนคนนี้นะคะ Six of Swords ฉันคิดถึงเธอ ฉันลืมเธอไม่ได้ ให้ตายเถอะ พยายามแล้วที่จะ move on ลืมเธอ แต่ฉันก็ลืมเธอไม่ได้ Six of Pentacles เราดีกันได้ไหม ฉันขอโทษ เงินที่ฉันยืมเธอไป ฉันเอามาคืนได้ไหม ของที่เธอให้ไป ฉันเอามาคืนก็ได้นะ เพียงเธอยกโทษ หรือบางทีเขาอาจจะอยากพาคุณไปดินเนอร์ทานข้าว หรือว่าทำให้คุณใจฟูขึ้นนะคะ Six of Cups คนเก่าที่จบไปแล้ว แฟนเก่า คนที่เลิกลาหย่าร้างตัดจบ อยากติดต่อมาหาคุณด้วยบริบทของการคืนเงิน การกลับมาเยี่ยมเยียน การมาเจอลูกถ้าคุณกับเขาเคยมีลูกด้วยกันนะคะ คิดถึงว้าวุ่นไปส่องไปมองคุณในแพลตฟอร์มโซเชียล ทำไมรู้สึกว่าชีวิตเธอดีชีวิตเธอปัง ชีวิตเธออลังการงานสร้าง ส่วนฉันสิ นั่งเหงา นั่งเหงา นั่งเศร้า กินข้าวกับปลากระป๋อง กะเพราอยู่ตรงนี้ แล้วเธอล่ะ ชีวิตดูดี luxu ดูแบบว่า high-end มาก ไม่รู้ว่าคุณผู้ฟังเนี่ยเลิกลาตัดจบกับผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้แล้ว ชีวิตคุณปังขึ้นดั่งปาฏิหาริย์ แต่เขาอะกลับดำดิ่งด้วยอาจจะเป็นวิบากกรรมเวรกรรมที่เขาเคยทำกับคุณ ดำดิ่งลงน้ำเลยค่ะ Six of Swords เธอรู้ไหมในวันที่ฉันไม่มีเธอแล้ว ชีวิตฉันมันเคว้งคว้างเหมือนเรือลำน้อยที่พายอยู่กลางทะเลสาบมหาสมุทร เมื่อไหร่ที่ฉันทำไม้พายร่วงลงไป เรือก็หยุดนิ่ง ลอยไปตามกระแสหรือกระแสคลื่นกระแสลม เธอรู้ไหมตอนนี้ฉันไม่มีความมั่นคง ฉันไม่มีอะไรที่จะเป็นเสาหลักให้อีกแล้ว คุณอาจจะเคย support offer เรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์ คุณอาจจะดูแลเขาเลี้ยงดูปูเสื่อเขาคนรอบข้างเขาอย่างดี มาวันนี้เลิกลาหย่าร้างตัดจบกับคุณไปแล้ว เขาไม่เหลือที่ให้ยืน เขาไม่มีใครให้เกาะก็เป็นไปได้ เขาไม่มีใครให้ยืมเงินหรือว่าช่วย support เขาเรื่องเงินก็เป็นไปได้ ในอนาคตเขาไม่รู้ว่าเขาจะดำดิ่งลงเหว ดำดิ่งจมดินไปถึงขั้นไหน แต่ว่าตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆ อยากโทรหาคุณ มิใช่ว่าเขาอยากจะแบบว่า ยืมเงินคุณนะ ขอข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องกะปิน้ำปลาไม่ใช่ หรือว่าให้คุณใช้หนี้ให้ไม่ใช่ ไม่ใช่ เขาแค่อยากรับรู้ว่าเธออยู่ตรงนั้นเธอสบายดีเหมือนที่ฉันเห็นเธอหรือเปล่า เธออยู่ตรงนั้นเธอมีใครเข้ามาเยียวยาหัวใจเธอหรือยังหรือเปล่านะคะ เลข1เลข6เลข8นะคะ มกรามิถุนาสิงหานะคะ พลังงานของผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ตระหนัก ไตร่ตรองถี่ถ้วนในความรู้สึกความทรงจำแล้วก็อดีตที่ผ่านมารู้เลยว่าคุณดีกับเขาแค่ไหน เธอแสนดี เธอให้ฉัน เธอรักฉัน เธอดูแลฉันจนวันนั้นเธออาจจะปล่อยตัวลืมดูแลตัวเอง มาวันนี้พอไม่มีฉันให้เป็นภาระเป็นเดอะแบกของเธอ เธองดงาม เธอสวย เธอหล่อ เธอแบบดูแบบสบายตัว ดูโฟขึ้น ทุกอย่างในชีวิตเธอนั้นล้วนดีไปหมดเลยนะคะ ถ้าเขาติดต่อหาคุณ เขาโทรหาคุณ เขา take action ให้คนรอบข้างบอกคุณว่าเขาอยากเจอหน้าคุณ อยากเจอคุณตัวเป็นๆ หรือคุยกันหน่อยได้ไหม สัก10นาที 5นาที คุณจะรู้สึกเช่นไร คุณหายโกรธเขาหรือยัง คุณลืมเขาไปหรือเปล่า หรือคุณจำเขาได้บ้างไหม คุณกับเขาอาจจะเลิกลาหย่าร้างจบกันไปนะคะ ไม่ได้คุยกันมา 6 ชั่วโมง 6 วัน 6 สัปดาห์ บางคน 6 เดือน หรือบางคนจบความสัมพันธ์มา 6 ปีแล้ว แฟนเก่า ภรรยาสามี คนคุยเก่า เก่าแค่ไหนไม่รู้ที่แน่ๆ คนที่คุณเคยเจ็บปวดรวดร้าว กว่าจะ move on จากเขาได้ กว่าจะจบ กว่าจะลืม กว่าจะเริ่มต้นไปเจอสิ่งดีๆได้ คุณก็เจ็บปางตาย คุณก็กระอักความขมขื่นตรอมตรมอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ Six of Swords Six of Cups Six of Pentacles คุณมองว่ากับคนนี้นะ นางฟ้า สามีเก่าเราเองแหละ แฟนเก่าเราเองแหละ เราหมดเวรหมดกรรมหมดบุญวาสนากันแล้ว ทุกวันนี้ชีวิตเราดีมากตั้งแต่ไม่มีเขา เพราะฉะนั้นไม่ว่าตอนนี้เขาจะเป็นเช่นไร ก็ขอให้เขาไปชดใช้กรรมของเขาก็แล้วกัน เขาเคยนอกใจเคยไปแบบว่าไปกินไปกิ๊กไปแบบว่ามีชู้ไปคบกับคนอื่นตอนนี้เราก็หวังว่าคนที่เขาไปเลือกมันจะดี perfect ไม่เลยค่ะคนที่เขาไปเลือกไปดีไปคบไปดิวไม่ได้ perfect กว่าคุณเลยพาเขาดำดิ่งลงเหวอาจจะเป็นเพราะเวรกรรมที่เขาเคยทำกับคุณวันนี้วิบากกรรมนั้นสิ่งเหล่านั้นมันย้อนนะคะมันย้อนเป็นพายุหมุนพายุทอร์นาโด F5 พร้อมอัดกระแทกให้เขาพังทลายทำลายล้างด้วยอาจจะเป็นแรงโกรธแรงอธิษฐานแรงสาปแช่งของคุณในอดีตหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่วันนี้กรรมมันเริ่มทำงานแล้วนะคะกรรมมันเริ่มทำงานแล้วใครคนไหนที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจคนเก่าสามีเก่าแฟนเก่าตอนนี้เขาไม่มีความสุขเลยค่ะ เขาอยากคุยกับคุณอยากพบอีกครั้งหนึ่งอยากซึ้งอีกสักนาทีเขาอยากทำสิ่งดีๆให้คุณบ้างจะได้ไหมเขาอยากฟังจากปากของคุณว่าสิ่งที่คุณเป็นชีวิตคุณโสดรักอิสระมีความสุขเลอค่าดูแพงดูแบบว่า high-end ขนาดนี้คุณทำยังไงคุณแบบดีลกับใครหรือทำอะไรคุณไปทำอะไรมาทำไมคุณได้สวยขึ้นเหมือนคนละคนตอนที่อยู่กับเขาคุณก็ไม่ได้สวยไม่ได้หล่อไม่ได้แบบว่าดูโปรไฟล์ดีขนาดนี้นะอะไรอะเพราะว่าการที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์พรากกระชากเขาออกจากชีวิตคุณใช่ไหมชีวิตคุณเมื่อไม่มีเขาแล้วอะถึงได้แบบเจิดจรัสขนาดนี้นะคะ คุณผู้ฟังก็เหมือนแบบยังจะมาถามอีกก็รู้นี่ เธอก็เป็นแค่เจ้ากรรมนายเวรที่กว่าฉันจะหลุดพ้นได้ฉันร้องไห้เจ็บปางตาย กระอักความสัมพันธ์อยู่เนิ่นนานคุณกับเขาอาจจะคบกันนะคะ6 ปีถึง18 ปีเลยบางคนอาจจะคบกันนานมากอาจจะเป็นแฟนคนแรกรักครั้งแรกนะคะ รักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยสมัยมัธยมประถมใดๆก็แล้วแต่แต่มาวันนี้ในวันที่ไม่มีคุณไม่มีเขาอีกแล้วชีวิตคุณดีดีทำงานอะไรก็ปังชื่อเสียงตำแหน่งบริวารมาเต็มหรือบางทีนะคะการเงินคุณก็แบบว่าสุดปังมากและ เลิกกับเขาคนนี้คุณยังได้เจอคู่แท้ที่ตามมา support offer หนุนนำเรื่องเงินเรื่องงาน ไม่รู้ว่าเป็นคู่ในอดีตชาติที่ตามมาเยียวยาพลังงานที่คุณขาดแคลนหรือเปล่า แต่ผู้ชายคนนี้ ทิ้งร่องรอยความเสียหายทางจิตวิญญาณทางร่างกายทางหัวใจคุณไว้เยอะมากจนตอนนี้คุณ move on คุณปล่อยคุณพอคุณไม่อยากเจอหน้าเขาแล้วส่วนเขานั้นอยากทักหาอยาก take action ถ้าคุณกับเขาเคยมีลูกด้วยกันนะคะเขาอยากบอกว่า ขอบคุณนะที่เลี้ยงลูกให้เขาได้แบบว่าเลิศดีมากๆเลยเด็กๆน่ารักเด็กๆพูดถึงคุณเสมอเด็กๆแบบ ชมคุณว่าเป็นไอดอลเสมอเขาภูมิใจนะที่มีครั้งหนึ่งเคยมีคุณเป็นภรรยาสามีนะคะนี่คือเรื่องราวของคุณหรือเปล่าพลังงานคนคนนี้นะคะสิงโตนะคะสิงโตมังกรนะคะเมถุนก็อาจจะเป็นพลังงานของ คนคู่นะคะ พลังงานของคนที่เคยรักคุณมาก แคร์คุณมาก วันเสาร์ ศุกร์ อาทิตย์ จันทร์ พุธนะคะ รัก แคร์ หวง ห่วง move on ไหม เขาอาจจะแบบไปเลือกสิ่งที่มันไม่ใช่ ทุกวันนี้เขายังวนอยู่ในกับดักที่เขาไปเลือก เขายังคงโดนพลังงานของคนที่แบบ เลิกกับคุณไปแล้วไงอ่ะ ไหนบอกว่าชีวิตจะดีไง ไหนบอกว่าคนที่ไปเลือกแบบว่า perfect สวย X เซ็กจัดอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่รู้สินะ ถ้าตัดเรื่องสวย X เซ็กจัดไปก็ ไม่มีอะไรดีเลย อาจจะแบบว่าก็แค่แบบว่า <sighs> มีความสุขชั่วครั้งชั่วคราว แต่ว่าตอนนี้เหนื่อยค่ะ คุณอาจจะเคย support เขาเรื่องงานเรื่องการปฏิบัติพัดวีแบบสามีภรรยาหรือแฟนที่ดีมาก มาวันนี้ไม่มีใครที่จะปฏิบัติพัดวีให้เขา ทำให้เขาซักรองเท้าซักชุดชั้นในรีดผ้าทำอาหาร หรือแบบบีบนวดให้เขาก่อนนอน วันนี้สิ่งเหล่านั้นนะภาพจำความงดงามที่คุณทำให้ความเป็นแม่ศรีเรือน ความเป็นแม่ของลูก ทุกสิ่งอย่างที่คุณทำไว้มันตราตรึงมันละมุนมันทำให้เขา น้ำตาไหลหลายๆครั้ง ถ้าเราไม่เลิกกันวันนั้น ถ้าเราไม่ต้องหย่ากันในวันนั้นชีวิตเราคงดีกว่านี้ ถ้าเรามีเธอคอยแบบว่ามาเป็นคู่บุญคู่บารมี คู่อุปถัมภ์คู่รักคู่เสน่หา ถ้าเราไม่ปล่อยเธอไม่ทำร้ายเธอ ชีวิตเราคงดีมากๆเลย มันสายไปแล้วค่ะ Six of Swords คุณมองว่ามันสายไปแล้ว อย่ามาพูดเลย อย่าเอาแม่น้ำทั้งห้ามาพูดเลย เราไม่อยากฟัง เมื่อคืนเราเพิ่งฝันถึงเธอว่าเธอไปกับใครก็ไม่รู้ร้องห่มร้องไห้ใส่ชุดดำมาหาเรา มาขอโอกาสขอยืมตังเรา ในฝันเราก็ให้เงินเธอไปแล้วนี่ เศษเงินหลังตู้เย็นของเราอะเอาไปใช้สินะ แต่ชีวิตจริงอะบาทหนึ่งเราก็ไม่ให้กระเด็น อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามาก้าวล่วง ถ้าเธอคิดว่าเธอเป็นพ่อเป็นแม่ เธอก็ดูแลลูกไป หรือเจอลูกไปแล้วไม่ว่า แต่ไม่ต้องหาวิธีมาหามาเจอมาพูด ไม่อยากคุย คุณเกลียด คุณรู้สึกแบบ เบะปากมองบน ไปได้แค่นั้นเองหรอ ไปไกลได้แค่นั้นเองหรอ ไหนบอกว่าแบบว่าไม่มีฉันแล้วเธอจะไปไกลได้สุดโต่งสุดปลายฟ้าไงสุดสอยไง ตลกสิ้นดี พลังงานของคุณหรือเปล่าคะ คุณมองเขาอย่าง เหินห่างหมางเมิน คุณมองเขาแบบ อเนจอนาถเวทนาในสิ่งที่เขาเป็นในตอนนี้นะคะ แต่เขานั้นอยากจะบอกว่าอโหสิกรรมให้เรานะ ขอโทษนะ ที่ผ่านมาเราทำอะไรไม่ดี ขอเถอะชีวิตดีๆให้เราบ้าง ถ้าเธออโหสิกรรมให้เราไม่โกรธไม่แค้น ไม่แช่ง ไม่ว่าเราชีวิตเราอาจจะดีขึ้นกว่านี้ ถ้าเขาต้องการแค่นั้น ต้องการแค่คำอโหสิกรรม พอแล้วคุณก็ให้ได้ คุณก็แบบ หมดเวรหมดกรรมไม่ต้องเจอกันอีกแล้ว ชาตินี้ชาติไหนๆ ฉันไม่ต้องการไม่อยากได้เธอ เธอทำหน้าที่ของเธอไป เธออยู่ตรงนั้น ฉันอยู่ตรงนี้ ต่างคนต่างเดินไปในเส้นขนาน ถ้าฉันเติบโต เธอมองฉัน เธออวยพรให้ฉัน ต่อไปถ้าเธอเติบโต ฉันก็อยากจะแบบว่า โอเค ดีใจด้วย แค่นั้นพอ แต่ถ้าจะมาให้ปะทะ เจอหน้าเผชิญหน้า ร้องไห้ หรือให้เขาเห็นน้ำตา ความแบบทุกโศกเสียใจ หรืออยากง้อขอโอกาสคุณไม่ให้แล้ว พอแล้ว ใครต่อใครอาจจะมองว่าแบบ ให้โอกาสเขาเถอะยังไงเขาก็เป็นพ่อแม่ของลูกนะ คุณแบบไม่อะ ฉันรักตัวเองเกินกว่าที่ฉันจะเอาใจ เอาจิตวิญญาณเอาร่างกายของฉันไปทุ่มเทให้กับคนแบบเธอ พอแล้ว จบแล้ว เจ็บแต่จบนะคะ พลังงานเนี่ยแหละค่ะ แฟนเก่าคนเก่าอยาก take action อยากติดต่อมาหา แต่กลัวคุณว่าคุณด่าหยุมหัว กลัวคุณจะไม่ยกโทษ แต่จิตวิญญาณของเขานั้น พยายามที่ดึงบุคคลที่3ที่เขาไปดิวไปคบมา ซมซานกลับมาขอโทษ ยกโทษให้ฉันเถอะนะ ขอร้อง บางทีก็ จูงกันมาร้องไห้ให้คุณเห็นใจนะคะ คล้ายๆว่าขัดสนเรื่องเงิน ขัดสนเรื่องงาน หรือบางทีอาจจะแบบมีปัญหาเรื่องบ้านจะโดนยึด รถจะโดนยึด ใดๆก็แล้ว แต่มีคดีความ โอ้ my god หลายสิ่งหลายอย่างมัน ประดังประดัง ก็อย่างที่บอกอะค่ะ เหมือนพายุระดับ 5 F5 ที่อัดกระแทกเขาให้พังย่อยยับไปต่อหน้าต่อตาคุณ ตรงนั้นอาจจะไม่เกี่ยวกับคุณ คุณอาจจะแบบ ก็ไม่รู้สินางฟ้าเลิกกันมาตั้ง6ปี 6เดือน 6สัปดาห์ 6ชั่วโมง เลิกกันมาตั้ง6 มีเลข6อะ คือแบบมันจบแล้วอะ ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไง พ่อแม่คุณคนรอบข้างมาพูดอะไรคุณไม่สนใจ เพราะมันจบแล้ว คุณรักตัวเอง คุณรักคนใหม่ คุณเปิดใจให้คนใหม่ สิ่งดีๆรอเราอยู่อะ นางฟ้าเรื่องอะไร ในเมื่อเราได้ไมโครเวฟเครื่องใหม่มาเรื่องอะไร เราต้องไปเสียเวลาจุดถ่าน หุงข้าวอีกล่ะ อุ่นกับข้าวล่ะ เราเอากับข้าวเข้าไมโครเวฟปึ้ม แป๊บเดียวก็ได้ทานได้ดื่มได้กินแล้วนะคะ คุณมองว่าถ่านไฟเก่าของคนอื่นยังไงไม่รู้แต่ถ่านไฟเก่าของคุณมันพอแล้ว มันไม่ปะทุอีกแล้ว คุณมีแต่แบบ มองหาไมโครเวฟใหม่ๆนะคะ สิ่งนี้มันทำให้คุณกว่าคุณจะมาถึงจุดนี้ กว่าคุณจะ move on ได้ กว่าคุณจะตัดสัมพันธ์ลืมเขาได้ พอแล้วสายลมและแสงแดดไปเถอะพิ้ว เป่าออกไปจากชีวิตเลย มาเข้าฝันก็ไม่เอา บ๊ายบาย อยู่ตรงนั้นแหละ เอาเงินไป เศษเงินหลังตู้เย็นฉัน อะไรเงี้ย แต่ให้ได้แค่ทางความฝันนะ ชีวิตจริงไม่ให้นะ นะคะ เรื่องราวของคุณหรือเปล่า มันค่อนข้าง toxic แต่มันตรงกับใครมันจะตรงเลย คุณกับเขาอาจจะเกิดเดือนมกรามิถุนาสิงหานะคะ พลังงานคุณกับเขาอาจจะเกิดปีขาล ปีงู ปีไก่ ปีวัว ปีหนู ปีจอ ปีหมูได้ คุณกับเขาอาจจะมีตัว M ตัว R ตัว Y ตัว T ตัว N นะคะ K นะคะ O P U I HL ชื่อนามสกุลคุณกับเขา พลังงานของผู้ชายคนนี้ แฟนเก่าคนเก่าอยากติดต่ออยากทักมาหา หรือไม่แน่เขาอาจจะรวบรวมความกล้า 6 ชั่วโมง 6 วัน หรือนานสุด 6 สัปดาห์นี้ อาจจะรวบรวมความกล้า เธอ ฉันจบกับคนนั้นแล้ว ฉันโสดแล้ว ฉันพอแล้ว ฉันขอโทษเธอนะ กลับมาดีกันนะ ให้ฉันเป็นอะไรก็ได้ ให้ฉันนอนนอกบ้านก็ได้ เป็นยามคนสวนคนขับรถก็ได้อะไรก็ได้ได้หมด ขอให้เธอยกโทษ โปรดสงสารกันนะคะ อาจจะมีพลังงานการ take action ติดต่อกลับมาของคนเก่า แฟนเก่า คนที่จบกันไปหายกันไป เพราะเขาไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ รักคุณมาก คิดถึงคุณมาก แล้วก็อยากให้คุณเป็นช้างเท้าหน้า เป็นว่าที่ภรรยาสามีเหมือนเดิม เป็นว่าที่แม่ของลูกพ่อของลูกที่แสนดี คนรอบข้างเขาถามถึงคุณพูดถึงคุณเสมอๆนะคะ เขารักคุณและยังจะรอให้คุณยกโทษเขา วันนี้เขาอาจจะดูแย่ดูตัวเล็กตัวน้อย ต่ำเตี้ยเลี่ยดิน ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็เจ๊ง แต่ว่าในอนาคตถ้ามีคุณเข้าไปหนุนนำ หนุนบารมี support เขา มันอาจจะดีขึ้นเรื่อยๆ เหมือนในอดีตก็ได้นะคะ คุณผู้ฟังก็แบบเบะปากมองบน ไม่เอาอะนางฟ้า ถ้าหากว่าเขาจะทำเช่นนั้นกลับมา เราก็จะอวดแฟนใหม่ เราก็จะเปิดตัวแฟนใหม่เลยว่าแบบคนใหม่เราดีแค่ไหน เลิศแค่ไหน ไฮโซไฮซอแค่ไหนนะคะ นี่คือพลังงานของคุณหรือเปล่า ถ้าตรงมันจะตรงเลย แต่ถ้าหากว่าไม่ตรงก็ถือว่ามาฟังเรื่องราวของเพื่อน ฟังเพื่อความบันเทิง ฝันดีราตรีสวัสดิ์ บ๊ายบายค่ะ